สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องการคัดของในกระเป๋า แล้วก็การคัดของขายในการฟาร์ม auto นะครับ ผมจะตั้งยังไงบ้างเนาะอย่างแรกเลยร้าน Elastic Shop บริษัทรับเติมเกมราคาถูกสบายกระเป๋า รวดเร็วและปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นเกม Seven Knights Rebirth Wuthering Waves Honkai Star Rail และเกมอื่นๆอีกมากมาย การันตีจากผู้ใช้บริการมากกว่าแสนคน ทางร้านเปิดทำการมา 5 ปี คุ้นหน้าคุ้นตาในเพจสีเหลือง มีบริการเติมเกมทั้งระบบ UID และ ID Password ให้เลือกนะครับ ทางร้านจดทะเบียนการค้าแบบถูกกฎหมาย ลงทุนจดทะเบียน 2 ล้านบาท เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้า ปลอดภัยการันตีไม่มี refund 100%แน่นอน มีทีมงานแอดมินดูแลตลอด เพื่อนๆสามารถเช็คได้นะครับ ที่แฟนเพจ Facebook ของ Elastic Shop ทางร้านเปิดทำการตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีวันหยุด เพจจริงมีติ๊กถูก Verify จาก Facebook ด้วยนะสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นเริ่มต้นเนาะที่ว่าฟาร์มมีของ 2 จุดเยอะๆนะครับ ในการฟาร์มและมีของ 2 จุดเยอะๆเนี่ย เราจะคัดแบบไหนกันบ้างนะ อย่างผมเนี่ยมีสมมติเป็นเซตสายโจมตีแล้วกันนะ ผมแยกเป็นเซตสายโจมตีกับสายป้องกัน แล้วก็สายแบบพิเศษนะสายโจมตีจะมีโจมตีจุดอ่อน อัตราคิแล้วก็ Hydra นะครับ ผมจะแยกเป็นอย่างนี้นะ ไอเซตเหล่าเนี้ย status หลักที่เราจะขายก็คือจะเป็นเลือด flat ป้องกัน flat โจมตี flat นะครับ เข้าเป้า flat เข้าเป้ามีแฟลตอะไรวะมั่วไปละไอพวกเนี้ยแล้วก็เลือดนะครับ ของเหล่านี้แล้วก็ป้องกัน สายโจมตีของเหล่านี้ผมจะจับขายให้หมดเลยนะครับ ที่เป็น 2 จุดนะ แล้วก็ถ้าเป็น sub-stat ล่ะ พวกสายโจมตีเนี่ย เราจะไม่ต้องการ ป้องกัน flat เราจะไม่ต้องการ HP flat ใช่ไหม ในการคัดของของผมนะ ผมจะใช้วิธีเลือกทีละ2 substat ถ้าเรามีของ2 substat อย่างนี้ มันจะโชว์แบบนี้นะครับ แล้วก็ไปเช็คดูว่าอ่ะ2 substat เนี่ย มันไม่ได้ใช้เลยอย่างเงี้ย ดังนั้นสิ่งที่ผมจะเลือกก็คือเลือกทั้งหมดแล้วก็ขายนะครับ ต่อไป บางคนอาจจะผมอ่ะต้องการคัดที่เป็นอ่ะต้านทานผล2ใช่ไหมเข้าเป้าใช่ไหมสองอันเนี่ยพวกตัว damage อ่ะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ บางตัวอาจจะใช้ผลเข้าเป้าด้วยเนี่ยอาจจะต้องเก็บ แต่ส่วนใหญ่ที่เป็นพวก damage สดที่ต้องการอัตรา cri rate อย่างเงี้ย cri damage พูดผิดนะครับ เราจะเลือกสองนี้ถ้ามี 2 ชิ้นนี้อยู่ในของชิ้นเดียวกันเราก็จะขายไปนะครับ หรือบางคนอาจจะเซตไว้ที่เลือดแฟตแล้วก็มาที่อัตราบล็อกอย่างเงี้ยสายโจมตีไม่ได้ใช้เนาะพอมันหาเจอเราก็มาดูดิมันของมันโอเคไหมอย่างเงี้ย ของมันเป็นเลือดป้องกันอยู่แล้ว ถ้าเราไม่ใช้ก็กดเลือกทั้งหมดแล้วก็ขายไปได้เลยนะ อันนี้คือจะเป็นการคัดของในเบื้องต้นของคนที่มี 2 จุดเยอะๆนะครับ ต่อไปจะเป็นเซตป้องกันกันบ้าง เซตป้องกันเนี่ยก็คือจะเป็นเลือดบล็อกแล้วก็ป้องกันนะครับ3เซตนี้สิ่งที่ผมจะเลือกก็คือไอ้พวกเนี้ยมันไม่ใช่จุดอ่อนไม่ได้ใช้อัตราคิแต่อัตราคิบางครั้งอาจจะได้ใช้นะมันมีนะครับพลังโจมตีไม่ได้ใช้แน่นอนความเสียหายคิไม่ได้ใช้แน่ๆเพราะว่าไอ้พวกตัวสายป้องกันไม่ได้ใช้นะครับส่วนอัตราคิจะใช้ในกรณีที่ว่าตัวละครเราใส่เซตบล็อกแต่ยังอยากให้ตัวละครตัวนั้นอ่ะสามารถทำ damage ได้ระดับหนึ่งนะครับก็จะทำเป็นอุปกรณ์คิ2ชิ้นอะไรประมาณเนี้ยครับเลือดแฟลตป้องกันแฟลตโจมตีแฟลตเหมือนเดิมไอ้นี่ขายทิ้งนะครับเข้าเป้าเก็บไว้สักหน่อยก็ได้ครับแล้วเราค่อยมาคัดพวก substat อีกทีนะเพราะว่าเข้าเป้าเนี่ยมันจะมีเรื่องของลีน่ากับโรซี่ใช่ไหมสองตัวเนี่ยในการผ่านด่านเรามักจะใช้ของเข้าเป้าสักชิ้นหนึ่งเพื่อให้อัตราสร้างสถานะหรืออัตราเข้าเป้าเนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่า 40% ของ monster ใน map นะครับจะทำให้เราแปะสถานะได้นะครับถ้าเรามีค่าเข้าเป้าน้อยกว่าต้านทานของมอนเนี่ยเราอาจจะแปะยากแล้วก็แปะไม่ติดเลยนะครับต่อไปมาพูดถึงเรื่อง substat สายป้องกันแต่ป้องกัน substat ที่เราจะไม่ต้องการก็คืออัตราคิจุดอ่อน damage คิแล้วก็ไอ้พวกแฟตทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องการนะครับไอ้ของเหล่านี้จะไม่ต้องการแต่ในการเซตว่าผมไม่อยากได้โจมตีไม่อยากได้อัตราคิเซตไว้2ชิ้นแล้วก็หาดูว่ามีอะไรบ้างถ้ามีเฮ้ยไม่ได้ใช้ว่ะแต่ป้องกันนะไม่ได้ใช้หรอกนะตัว support อ่ะก็เลือกทั้งหมดแล้วก็ขายไปเลยนะครับหรือบางคนอาจจะเฮ้ยอัตราคิ damage คิสาย sup อ่ะไม่ได้ใช้หรอกก็ถ้ามันมีคู่กันเนี่ยก็หาดูเฮ้ยแม่งมีคู่กันว่ะขายไปเลยนะครับ ผมก็จะคัดประมาณนี้นะสำหรับตัว support เนาะต่อไปจะเป็นตัวพิเศษหน่อยครับก็คือพวกหมอผีแล้วกันหมอผีผมจะแยกจากผู้ปรับสมดุลนะเส้นหมอผีเนี่ยสิ่งที่เราจะคัดออกก็คือจุดอ่อนอัตราคิ damage คิแฟตทั้ง3อย่างแล้วก็เข้าเป้าอาจจะได้ใช้เก็บไว้ก่อนก็ได้ทำไมผมถึงเลือกประมาณนี้เพราะว่าไอตัวที่เป็นตัวแปะสถานะส่วนใหญ่เราไม่ต้องการจุดอ่อนเราไม่ต้องการ cri rate เราไม่ต้องการ damage คริเราต้องการเพียงแค่แปะสถานะให้ติดแต่ใครจะ advance ขึ้นเราก็เพิ่มอัตราคริเข้าไปเนาะ damage คริไม่ต้องนะเพราะเราไม่ค่อยติดคริอยู่แล้วแต่ส่วนมากพวกตัวที่เป็นแปะสถานะต่างๆต้องการแปะโควิดอย่างเมลคีอย่างเงี้ยมันจะใช้พลังโจมตีดังนั้นเก็บพลังโจมตีไว้เนาะอย่างบางตัวเป็นน็อกเราอยากให้ถึกใช้ป้องกันนะครับหรือจะใช้เลือดก็ได้ถ้าเป็นน็อกเลือดเยอะอะไรประมาณเนี้ยมันจะเป็นแนวนี้นะครับแล้วก็ส่วน substat ของตัวละครเหล่าเนี่ยส่วนมากที่เราจะหากันที่จะเอามาขายนะครับก็คือจะเป็นพวก substat ที่เป็นแฟลตทั้งหลายเนี่ยโจมตีแฟลตป้องกันแฟลตเลือดแฟลตอันเนี้ยเราจะเอามาขายให้หมดบางคนอาจจะหาที่เป็นความเสียหายคีกับอัตราคีติดต่อกันก็ได้เพราะว่าตัวที่แปะสถานะสองค่าเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้ที่เราจะใช้จริงๆคือจะเป็นค่าบล็อกกับเข้าเป้าเนาะจุดอ่อนก็ไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยก็หาว่าเอ้ยมีจุดอ่อนไหมจุดอ่อนบวกอะไรบวกอัตราคีถ้ามีเอ๊จะขายดีไหมนะถ้าเป็นในเคสอย่างเงี้ยผมก็จะขายเพราะไม่รู้จะใส่ตัวอะไรผมก็จะขายนะครับบางคนจะไม่ขายก็แล้วแต่นะเป็นแค่แนวคิดที่ให้เลือกละกันนะครับต่อไปไปพูดถึงเรื่องผู้ปรับสมดุลกันบ้างไอ้ผู้ปรับสมดุลเนี่ยมันจะแตกต่างกับเส้นอื่นๆหน่อยสิ่งแรกที่เรารู้กันก็คือแฟลต3อันขายหมดนะครับเลือกมาแล้วค่อยไปขายแล้วก็ป้องกันมีตัวได้ใช้ ลูดี้ได้ใช้ จุดอ่อนบางตัวเป็นตัว damage ที่ต้องการจุดอ่อนเราอาจจะได้ใช้ก็ได้ เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับโจมตีก็อาจจะได้ใช้นะครับพวกปรับสมดุลเนี่ยมันเซตปรับสมดุลเนี่ยมันจะเป็นพวกเซตต้านทานสถานะ ถ้าใส่ครบ 4 เซตตัวละครที่ใส่ครบ 4 เซตจะต้านทานสถานะ crowd control หรือ CC นะพวกต้านทานสถานะเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยพวก debuff ไฟช็อตอัมพาตอะไรพวกเนี้ยมันจะต้านทาน1 turn นะครับจะเป็นตัวประเภทที่ว่าเราต้องการให้ออก skill ก่อนในช่วงต้นเกมเวลาจอง skill ไว้เนี่ยเราจะได้ไม่ต้องโดน cancel ไง อะไรประมาณนี้ครับ ส่วน substat ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ บางคนต้องการต้านทานใช่ไหมไม่ใช่ดิ ต้องการจะขายต้านทานกับเข้าเป้า ก็เลือก 2 อันติด ชิ้นไหนมี2 substat นี้ติดกันก็ขายไปได้เลยนะครับ ถ้าใครไม่เอานะ แต่ส่วนมากก็เหมือนกันเนาะไอ้ substat ทั้ง 3 อันเนี่ย3อันเนี่ย ก็ไปเลือกทีละ2อันแล้วกันนะเนี่ยมีอันไหนติดกันหรือมีอันนึง แล้วก็ไปเช็คดูว่าเฮ้ยมันสวยไหมวะอย่างเงี้ยโจมตีไม่สวยอย่างเงี้ยผมก็จะขายทิ้งอะไรประมาณเนี้ยเราก็ไปคัดเองกันนะผมอาจจะแนะนำได้ไม่หมดหรอก เพราะว่ากรณีแต่ละคนนะมันไม่เหมือนกัน อย่างบางชิ้นของแบบแฟตต้องการแต่อีก3 op เป็นความเร็ว damage คีอัตราคีอะไรอย่างเงี้ยและมี op flat นี้ติดมาอันนึง มี op flat เลือดติดมาอันนึงอย่างเงี้ยเราก็อาจจะลองเสี่ยงในการตีบวกดูก่อนก็ได้อะไรประมาณนี้ครับมันจะค่อนข้างจุ่มหยิมหน่อยนะในการคัดของเนี่ยแต่ผมจะบอกไปเรื่องการคัดคร่าวๆแล้วกันนะถัดไปจะเป็นสำหรับคนที่ฟาร์ม late game ก็คือชั้น 15 หรือชั้น 13 14 15 ไอ้ชั้นพวกเนี้ยมันจะเป็นคนระดับที่ว่าของ 2 จุดที่เราตีบวกมา มันสามารถใช้ได้จริงๆแล้วสวยแต่เราต้องการ substat ที่สวยกว่าเดิมนะครับ มี option ที่เยอะกว่าเดิมนะ 2 จุดเราจะขายทิ้งให้หมด เฉพาะคนที่ฟาร์มชั้น 15 ได้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าชั้น 15 มันจะ drop 3 จุดกับ 4 จุดเท่านั้น 2 จุดจะไม่ drop สำหรับใครที่มี 3 จุดเยอะๆ หา 2 จุดไม่เจอครับ ติ๊กนี้ 2 จุดจับขายให้หมด ส่วน substat ที่เหลือก็เหมือนเดิมที่เคยแนะนำไปตอนต้นเมื่อกี้เนาะ ต่อไปในเรื่อง rate เนี่ย ผมจะตั้งขายยังไงบ้างนะครับ ถ้าเราตั้ง auto ในทีมมังกรนะ ทีมมังกรมีเซตอะไรบ้างโจมตีเลือดจุดอ่อน 3 เซตนี้เรามาดูว่าแบบไหนที่เราจะขายบ้าง อย่างแรกเลย status flat จะขายนะครับ แล้วก็เข้าเป้าก็จะขายตัว damage จุดอ่อนอัตราคิ damage คิพวกนี้ได้ใช้เก็บไว้ ป้องกันก็คือเซตเลือดป้องกันจะได้ใช้ HP เซตเลือดจะได้ใช้ เป็นประมาณนี้เลยในการคัดของเนาะ แล้วก็อุปกรณ์ป้องกันนะครับ ก็แฟลตทั้ง 3 อันขายให้หมดต้านทานก็ขายด้วย นี่ผมจะตั้งประมาณนี้ แล้วก็บางคนที่สำหรับใครที่ไปตีวัวนะวัวจะมีเซตที่บล็อกแล้วก็ป้องกัน3เซตนี้สิ่งที่เราต้องการจะขายก็เหมือนเดิมครับเข้าเป้า แต่เข้าเป้าไม่ขายก็ได้นะ เพราะว่าบางชิ้นอ่ะเข้าเป้า status มันสวยนะครับเรามาให้ตัว sup ใส่ได้เนาะเวลาผ่านด่านอย่างลีน่าผ่านด่านโรซี่ผ่านด่านเงี้ยแต่เซตบล็อกเพิ่มความถึกแต่เราต้องการให้ตัวเนี้ยมันสามารถแปะสถานะใส่ฝ่ายอย่างลีน่ากด skill บนต้องการลดเกราะเงี้ยถ้าเข้าเป้าลีน่าน้อยกว่าค่าต้านทานของมอนโอกาสแปะสถานะที่เป็นลดพลังป้องกันอ่ะมันก็จะน้อยลงตามนะครับถ้าต้องการการันตีแปะสถานะเราก็ควรทำค่าเข้าเป้าของลีน่าให้เยอะกว่าค่าต้านทานของมอนคือให้มากกว่า 40% นั่นเองก็อาจจะเก็บไว้ก่อนก็ได้ส่วนอื่นก็เก็บไว้ก่อนเนาะพวกเนี้ยเก็บไว้ก่อนไว้เราค่อยไปคัดในกระเป๋าอีกทีนึงในเรื่องของ substat นะครับส่วนพลังป้องกันไม่ใช่สิส่วนเครื่องป้องกันนะครับเหมือนเดิมแปด3อย่าง ขายหมดเก็บเปอร์เซ็นต์เก็บบล็อกเก็บความเสียหายของวัวนะที่เราไปฟาร์มวัว ต่อไปถ้าเป็น Hydra ล่ะ Hydra เราจะขายแบบไหนบ้าง มันจะเหมือนคล้ายๆกับมังกรเลย Hydra นะครับแต่มันจะต่างกันนิดนึงกับมังกรเนาะคือเข้าเป้าเราอาจจะเก็บก็ได้ บางคนก็ไม่เก็บนะครับเพราะว่าแค่เซตเข้าเป้าเวลาคุณใส่อ่ะคุณมีค่าเข้าเป้าจาก substat บวกกับผลเซตอย่างเงี้ยมันอาจจะเกิน 40%แล้วก็ได้อย่างเงี้ยถ้าเอาไปเล่นผ่านด่านนะแต่ถ้าไปเล่น arena เนี่ยอาจจะต้องใช้เยอะหน่อยนะเพราะว่าทีมถึกค่าต้านทานมันค่อนข้างเยอะพวกทีมถึกเขาชอบเล่นพวกค่าต้านทานเยอะนะครับก็อาจจะต้องใช้พึ่งของเข้าเป้าสักหน่อยแล้วก็เลือดพลังป้องกันเก็บไว้อันนี้เหมือนเดิมเก็บไว้นะครับมันจะขายประมาณนี้แหละส่วนเครื่องป้องกันอย่างเงี้ยเซต Hydra ลดความเสียหายบางครั้งเราได้ใช้บล็อกบางครั้งก็ได้ใช้เนี่ยผมก็จะตั้งขายประมาณนี้เลยนะในการฟาร์มแล้วก็ขาย auto นะพวกออฟแฟตเนี่ยขายหมดเลยนะครับง่ายๆ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการคัดของในแบบฉบับของผมที่ผมมักจะใช้กับ ID ตัวเองนะครับส่วนเพื่อนๆจะใช้ตามผมก็แล้วแต่นะครับสำหรับใครที่มีการคัดไอเทมตามแบบฉบับของตัวเองก็ใช้ของตัวเองก็ได้ หรือจะใช้ของผมก็ได้ นี่ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการคัดไอเทมไม่ให้ล้น ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด sub ผมด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ